สวัสดีครับ แฟนๆ ของ ANA-Digi ทางช่อง YouTube Channel มาพบกันอีกครั้งกับช่วงแกะกล่องของเรา ซึ่งผมจะพาไปทำความรู้จักกับนาฬิการุ่นต่างๆ ที่เปิดตัวและวางจำหน่ายอยู่ในตลาดเมืองไทย และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อของ Zulu Time ถูกแทนความหมายถึงนาฬิกาที่สามารถบอกได้ สอง โซนเวลา ที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในอีกชื่อว่านาฬิกาแบบ GMT แต่ทว่า Longines ได้นำชื่อนี้มาเป็นตัวแทนของนาฬิกาที่สามารถบอก สอง โซนเวลาของตัวเองใน Collection Spirit ซึ่งมีความสอดคล้องกันในแง่ของชื่อและจุดกำเนิดของนาฬิกาคอลเลกชันนี้ ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากจิตวิญญาณแห่งการเดินทางและผจญภัย Longines Spirit Zulu Time เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเป็นรุ่นเพิ่มเติมจากเวอร์ชันสาม เข็มและรุ่น Chronograph ซึ่งบอกได้เลยครับว่าขนาดตัวเรือนที่มีความกระทัดรัดและดีไซน์ที่ลงตัวทำให้เวอร์ชันนี้ได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างมาก ซึ่งในปีนี้ครับ Longines มีของใหม่จาก Spirit Zulu Time มาเปิดตัวให้แฟนๆ ได้ตื่นตาตื่นใจกันอีก ครับผมกำลังพูดถึง Longines Spirit Zulu Time หนึ่งเก้าสองห้า เรือนนี้ครับ ทำไมต้อง หนึ่งเก้าสองห้า ผมว่าแฟนๆ น่าจะคาใจเรื่องนี้แน่นอน เพราะว่าผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ซึ่ง หนึ่งเก้าสองห้า ถือเป็นปีและก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ Longines ได้เปิดตัวนาฬิกาเรือนแรกของตัวเอง ที่สามารถบอกได้ สอง เวลา นาฬิกาเรือนนั้นมีชื่อว่า Zulu Time ซึ่งบนหน้าปัดมีธงทะเลสีสันสดใส แทนตัวอักษร C หรือว่า Z นะครับ ซึ่งแสดงเวลาที่จุดศูนย์กลางในกรีนิชเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งในกลุ่มนักบินจะเรียกจุดเริ่มต้นของโซนเวลานี้ว่า Zulu Time ต่อมาแนวคิดนี้ได้ถูกต่อยอดและได้กลายมาเป็นนาฬิกาแบบ GMT ในเวลาต่อมา ดังนั้นปี สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นช่วงเวลาของการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพอดี Longines ก็เลยได้ฉลองโอกาสพิเศษนี้ด้วยนาฬิกา Longines Spirit Zulu Time หนึ่งเก้าสองห้า พร้อมกับการที่ Henry Cavill นะครับที่เป็น brand ambassador คนล่าสุดที่เราจะได้เห็นเขาอยู่ในแคมเปญนี้เพื่อประชาสัมพันธ์และก็ใช้ในเชิงการตลาดของนาฬิกาเรือนนี้ตลอดไปนะครับผมมาดูที่ตัวนาฬิกากันนะครับ แน่นอนว่าในเมื่อมีชื่อว่า Longines Spirit Zulu Time หนึ่งเก้าสองห้า พื้นฐานโดยรวมของตัวนาฬิกาจึงอยู่บนรายละเอียดของรุ่น Spirit Zulu Time แต่เป็นตัวเรือน สามสิบเก้า มิลลิเมตร ที่เพิ่งเริ่มเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่ไซส์ สี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่เราคุ้นเคยกันก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนวัสดุเป็น Stainless Steel ทั้งตัวเรือนและสาย สำหรับไซส์ตัวเรือนผมถือว่าใส่เหมาะและมีขนาดที่กำลังดีกับข้อมือ ห้าจุดห้าถึงเจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งผมว่าเป็นช่วงของขนาดข้อมือที่ใส่นาฬิกาเรือนนี้แล้วดูลงตัวแล้วก็สวย เพราะด้วยขนาดตัวเรือนมากับความหนาเพียง สิบสามจุดห้า มิลลิเมตร และการเป็นนาฬิกานักบินที่มีขาสายค่อนข้างยาว ซึ่ง lug to lug อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ทำให้เมื่ออยู่บนข้อมือแล้ว ผมว่าขาสายจะช่วยกลบในสิ่งที่ทำให้นาฬิกาดูเรือนเล็กลง เมื่ออยู่บนข้อมือที่ขนาดใหญ่ได้ ทำให้ดูเต็มข้อ ในเรื่องของความแตกต่างจากรุ่นธรรมดาบอกเลยครับว่าชัดเจนและเด่นมาแต่ไกล เพราะตามปกติแล้ว Spirit Zulu Time มักจะมากับขอบตัวเรือนที่มี insert เป็นเซรามิกพร้อมสเกล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่จะต้องใช้ร่วมกับเข็มที่สี่หรือว่าเข็ม GMT แต่สำหรับรุ่นนี้ขอบตัวเรือนเป็น Stainless Steel นะครับ แล้วก็มี insert ที่ผลิตจากทอง Red Gold สิบแปด เค ซึ่งเป็นครั้งแรกสำหรับคอลเลกชันนี้ที่ใช้วัสดุนี้ในการใช้ผลิต insert ขอบตัวเรือน โดยขอบตัวเรือนเนี่ยสามารถหมุนได้ สอง ทิศทางนะครับ เพื่อความสะดวกในการปรับตั้งโซนเวลา นอกจากนั้นทองคำแบบ Red Gold ยังถูกใช้ในการผลิตส่วนอื่นๆ ของตัวนาฬิกาด้วย อย่างเช่น หลักชั่วโมงและชุดเข็ม ซึ่งทำให้ตัดกับพื้นผิวของหน้าปัดที่เป็นโทนสีดำด้าน ช่วยให้มองเห็นและอ่านค่าเวลาได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ซึ่งบนหน้าปัดตรงตำแหน่ง เจ็ดถึงห้า นาฬิกาจะมีการสลักตัวเลข หนึ่งเก้าสองห้า ถึง สองศูนย์สองห้า แต่ไม่มีการถมสีลงไปทำให้อาจจะมองเห็นได้ยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆ แบบไม่ต้องตะโกนให้ทราบแบบดังๆของนาฬิการุ่นนี้ และเมื่อพลิกมาที่ด้านหลังจะพบกับความพิเศษนั่นก็คือโรเตอร์ขึ้นลานที่มีการสลักแผนที่โลกลงไป โดยตัวโรเตอร์เป็นโลหะชุบ พี วี ดี นะครับ สี rose gold ซึ่งตรงนี้ช่วยเพิ่มความน่าสนใจและความโดดเด่นให้กับตัวนาฬิการุ่นนี้เพิ่มขึ้น แม้ว่าเมื่อสวมใส่ไปแล้วอาจจะไม่มีใครมองเห็นตรงพื้นที่ตรงนี้ก็ตาม การขับเคลื่อนเป็นหน้าที่ของกลไกอัตโนมัติในรหัส แอล แปดสี่สี่จุดสี่ เช่นเดียวกับรุ่น สี่สิบสอง มิลลิเมตร มาพร้อมกับ Silicon Balance Spring หน้าปัดสามารถแสดงเวลา Time Zone ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้เข็มชั่วโมงที่บ่งบอก GMT สามารถหมุนได้อย่างอิสระ โดยเข็ม GMT จะเป็นแบบ True GMT ซึ่งส่วนตัวผมว่าใช้งานง่ายมาก ขั้นแรกคือคุณจะต้องทำให้เข็ม GMT เนี่ยทำหน้าที่ในการบอก เอ เอ็ม พี เอ็ม ก่อน เพื่อเป็นการปรับตั้งให้ตรงกับเข็มชั่วโมงหลัก อย่างเช่น เข็มชั่วโมงอยู่ที่ สิบโมงเช้า ดังนั้นเข็ม GMT ก็ควรจะชี้ไปที่เลข สิบ บนขอบตัวเรือน จากนั้นเมื่อมีการเดินทางข้ามเขตเวลานะครับ อย่างเช่น คุณออกจากกรุงเทพนะครับ เพื่อเดินทางไปที่โตเกียว เมื่อมาถึงโตเกียวเวลาอยู่ที่ สิบนาฬิกา แต่โตเกียวจะมีความต่างของเวลามากกว่ากรุงเทพอยู่ สอง ชั่วโมงนะครับ จากนั้นคุณต้องการตั้งเวลาให้ตรงกับเวลา time zone ของโตเกียว คุณก็แค่คลายเม็ดมะยม ดึงออกมา หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็หมุนปรับเข็มชั่วโมงหลัก จากเลข สิบ นะครับ มาที่เลข สิบสอง เท่านี้ก็จบแล้ว โดยเข็มชั่วโมงหลักจะทำหน้าที่บอกเวลาของโตเกียวซึ่งเป็น local time นะครับ ในขณะที่เข็ม GMT ซึ่งชี้อยู่ที่เลข สิบ ก็จะทำหน้าที่บอกเวลา home time หรือเมืองที่จากมาซึ่งก็คือกรุงเทพนั่นเอง ตรงนี้ผมว่าดีมากๆ และทำให้เราสามารถมองเห็นเวลาจริงๆ ของพื้นที่ที่เราอยู่ผ่านทางเข็มบอกเวลาหลักเลย ช่วยลดความสับสนเมื่อเปรียบเทียบกับพวก Traveler GMT ซึ่งใช้เข็มที่ สี่ ในการทำหน้าที่บอกเวลาของ local time สำหรับกลไกชุดนี้ทำงานอย่างแม่นยำและมีกำลังลาน นานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ได้รับการรับรองระดับโครโนมิเตอร์หรือ ซี โอ เอส ซี นะครับ ดังจะเห็นได้จากสัญลักษณ์รูปดาว ห้า ดวงที่วางอยู่บนหน้าปัด ซึ่งเป็นการการันตีถึงความเที่ยงตรงและประสิทธิภาพที่อยู่ในกลไกรุ่นนี้ Longines Spirit Zulu Time หนึ่งเก้าสองห้า ถือเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยสำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบแสดงได้ สอง โซนเวลา เพราะฟังก์ชันแบบ True GMT เป็นอะไรที่ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้งานง่ายและสะดวกสุดๆ แถมยังมีความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์พ่วงมาด้วยกำลังสำรองที่นานถึง สาม วัน เรียกว่าถอดทิ้งไว้ในคืนวันศุกร์เช้าวันจันทร์ก็สามารถหยิบมาใส่ โดยที่นาฬิกายังทำงานไม่ต้องมาเสียเวลานั่งปรับตั้งใหม่ ความพิเศษในเรื่อง story ก็สำคัญ และถือว่าเป็นการฉลองแบบช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆ และมีที่มาที่ไปเพื่อทำให้นาฬิกาเรือนนี้ดูพิเศษขึ้น ขณะที่ความประณีตความสวยงามก็ถือเป็นอีกจุดที่ Longines ทำได้ดีมาก ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองแล้วครับว่าเมื่อลองไปขึ้นข้อที่บูติกของ Longines แล้วนาฬิกาเรือนนี้ยิ้มให้หรือเปล่า สำหรับใครที่ต้องการที่จะขึ้นข้อนะครับสามารถทดลองได้ที่บูติกของ Longines นะครับที่ One Bangkok โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หรือว่าเคาน์เตอร์ของ Longines ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป สำหรับการแกะกล่องต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ส่วนในคลิปหน้าจะมีนาฬิการุ่นไหนมาแนะนำโปรดติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ